ปิดสวิตช์สว ปิดสวิตช์สามป คนไทยมีกินมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ
อย่าไปเพ้อฝันให้มากเลย
เรื่องปากท้องเรื่องรายจ่ายขอเป็นเรื่องของผม
แย่มากมาก สุดสุด
มาดูแต่อะไรก็ไม่รู้ซอฟต์พาวเวอร์พาวเวอร์อะไรก็ไม่รู้โอ๊ยตายตายตายมาดูแม่ค้าพ่อค้าบางทีจะตายกันแล้ว
โอ้ยจะตายกันแล้วค่ะบอกด้วยแค่ขายของยี่สิบสามสิบยังจะไม่รอดอยู่แล้ว
รู้ตัวหรือเปล่าทำอะไรกันอยู่
ป้าก็ไม่ได้ชอบลุงตู่นะแต่ก็ยังขายดีกว่าตอนเศรษฐานี่นะ
ว่ายุคลุงตู่แย่แล้วนะนี่แย่ยิ่งกว่าลุงตู่อีก
แย่มากเงียบมากของก็แพงขึ้นเอาขึ้นเอาแต่ไม่มีคนมาซื้อเลยเงียบ
ก็เนี่ยลงทุนแล้วแปดพันมั่งหมื่นนึงมั่งขายบางทีสองวันสามวันก็จะหาทุนคืนแทบตาย
ล้านเปอร์เซ็นต์ทุนยังไม่ได้เลยอ่ะไหวไหมอ่ะเบื่อมากเลยทุกวันเนี่ยค้าขายไม่ได้โอเคเลยอ่ะ
เงียบค่ะ
ค่าที่ก็ต้องจ่ายของก็ต้องลงทุนทุกอย่างขายไม่ได้อ่ะแต่ในตลาดเข้าไปแล้วยังผีจะหลอกแล้วในตลาดน่ะ
ขาดทุนเยอะเพราะว่าของมันขายไม่ได้เลย คนเขาจะซื้อก็จ้องจะซื้ออ้าวไม่มีตังค์ก็แล้ว
เมื่อก่อนก็ดีค่ะแต่ว่าตอนนี้คือขายไม่ค่อยดีเลยอะค่ะ
เอออยากให้เขาแก้ปัญหาข้าวของมันแพงมากเลยนะคนเรามันต้องใช้เงินน่ะ
ฝากก็เรื่องเยอะเลยอย่าพูดเลย
อยากให้แก้ไขเรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียว
อ๋อไม่ฝากครับดูแล้วไม่ฝากรัฐบาลไม่ได้สนใจประชาชนเลยตอนนี้แม่ไม่ฝากหรอกเขารู้ดีเขารู้อยู่แต่เขาไม่สนใจเองเขาไม่เคยมามองหรอก
โอ้ยแก้อะไรได้ก็แก้ไปเถอะแม่ค้าไม่มีปัญญาหรอกป สี่เองเขามาตั้งเยอะเขายังทำไม่ได้แล้วเราป สี่ไปบอกอะไรเขาได้
นี่พูดจากใจจริงเลยนะว่ายุคลุงตู่แย่แล้วนะนี่แน่แย่ยิ่งกว่าลุงตู่อีกเมื่อก่อนไม่ชอบลุงตู่เดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้วลุงตู่ดีกว่าเยอะเลย
รัฐบาลช่วยด้วย